เอาธรรมะมาใจ๊เตื้อ ของเสียของหายถูกขโมยลักโจ๋รเอาไป ป่อยหื้อมันหายก้าทรัพย์สมบัติก็ปอแล้ว ไปแจ้งหื้อตำรวจเหีย เผื่อวันดีคืนดีอาจจะได้เข้าของคืนมากับผู้ร้ายตวย แต่ใจ๋เฮาจะไปหายตวย ถ้าใจ๋เฮาหาย เสียสองอย่างสามอย่าง หื้อธรรมะมา โลกาจะบ่วินาศ อันนี้เป๋นศาสนธรรมกำสอนในทางพระพุทธศาสนา พระพุทธเจ้าทำหื้อเป๋นตั๋วอย่าง ก่อนตี้จะเสด็จดับขันธ์ปรินิพพาน พระองค์ทรงปลงพระชนมายุสังขาร คือหมายความว่าป่อยสังขาร ป่อยร่างก๋าย มันจะเป๋นเจื้อใดก็ป่อยมันเป๋น แต่จิตใจ๋พระองค์บ่เป๋นตวยร่างก๋าย นี่เรียกว่าปลงพระชนมายุสังขาร อนิจจัง ทุกขัง อนัตตา อนิจจตา ความเป็นของไม่เที่ยง ทุกขัง ย่อมเป็นทุกข์ อนัตตา เป็นของไม่ใช่ตัวไม่ใช่ตน ถ้าเราบ่ปลงสังขาร ใจ๋จะบ่ต้อม ใจ๋จะติดร่างก๋ายตลอดเวลา แล้วปาใจ๋หื้อเฮาเนี่ยขุ่นมัวไป อาจจะเสีย อาจจะต๋ายไปตวยสังขารก็ได้ พระองค์จึงทำเป๋นตั๋วอย่าง หื้อชาวพุทธตังหลายได้ฮับทราบ ปลงมันเหีย อย่าไปยึดมั่นถือมั่นมัน บางคนจะฉีดยาก็กั๋วเจ็บ เพราะว่าใจ๋เฮาเจ็บตวย เฮาจึงกั๋ว ถ้าเฮาบ่กั๋ว หื้อหมอเอาเต๋มตี้ เพราะว่าร่างก๋ายบ่ใจ้ของเฮาแต๊ อันตี้เป๋นของเฮาแต๊นั้นก็คือจิตใจ๋ เป๋นของเฮาแต๊ เฮาเอาจิตใจ๋มาฝากร่างก๋ายบ่ดาย บางคนก็โจคดีงาม เอาไปเป๋นนางงาม เอาเป๋นพระเอก เหมือนกับเฮาอยู่หออยู่เฮือนอย่างเดียวกั๋น ถ้าเฮาไปทำงานเสีย หอเฮือนก็จะอยู่อย่างเก่าอย่างเดิมมัน เมื่อค่ำมาก็กลับเข้ามาสู่ตี้เก่า ถ้าเฮายังห่วงหอห่วงเฮือนอยู่ เฮาจะทำงานบ่เป๋น ห่วงอยู่ตลอดเวลา เพราะใจ๋เฮาห่วงหอห่วงเฮือน ทำอะหยังก็บ่ได้แล้ว นั้นพระองค์จึงปลงสังขาร ปลงเฮือนหลังนี้ ตี้เกยอยู่เกยนอนมาเหียกำ แล้วก็ปิ๊กเข้าไป ปลงพระชนมายุสังขาร ปลงไว้เหีย อันนี้เป๋นสัจธรรม ตี้เปิ้นยังรบราฆ่าฟันกั๋นอยู่ ต๋ายเป๋นระเนระนาด ซึ่งมันหมดสมัยเหียแล้ว สงครามบ่าเดี่ยว บ่ใจ้ฮบกั๋นฆ่ากั๋นเหมือนสงครามสมัยโบราณ สงครามบ่าเดี่ยวต้องแข่งขันด้วยเศรษฐกิจ ทำอะหยังขึ้นมาเปื้อเอามาก๊ามาขาย ประเทศต่างๆ ส่งสินค้าไปหื้อประเทศต่างๆ อย่างคนเฮาเนี่ย คนไทยเฮาเนี่ย ชอบของตี้เป๋นวิทยาศาสตร์ วัสดุต่างๆ ตี้ทุ่นก๋ำลัง เครื่องล้างถ้วยล้างจานก็มี มันทุ่นก๋ำลัง เครื่องไถนา เครื่องสีข้าว เครื่องยนต์ เป๋นพาหนะ นำเฮาไปเถิงจุดหมายปลายตาง อันนี้ก็เรียกว่า เครื่องวิทยาศาสตร์ ทำหื้อคนเฮานี่ได้ทุ่นก๋ำลังลงไป ของเฮามีสินก๊าสินขายเอาไปขายหื้อเปิ้น หมู่นี้เป๋นต้น ต้องแข่งกั๋นด้วยเศรษฐกิจ แข่งด้วยความดี อันฆ่ากั๋นไปฆ่ากั๋นมานั้นมันบ่สันติภาพ เพราะคนเฮานี่ยังเคียดแค้นหื้อกั๋นอยู่ อยู่อย่างเสงี่ยมเจียมต๋น อยู่ไปต๋ามน้ำ ทำไปต๋ามตั๋ว น้ำเปียงใดดอกบัวเปียงอั้น ตุ๊ลุงได้นำเอาจริยธรรมและธรรมะมาเสนอทุกวันทุกวัน ตั้งแต่ 6 โมงเถิง 7 โมง ได้เอากำว่า ลักษณะของก๋านเจียมต๋นนั้น มีอยู่ตึงหมดกั๋น 11 ข้อ ถ้าใผสามารถปฏิบัติต๋ามลักษณะนี้แล้ว จะบ่มีก๋านรบราฆ่าฟันกั๋น ฆ่าฟันบั่นแตงกั๋น เหมือนประเทศไทยสองสามจังหวัดบ่ดาย เดือดฮ้อนครุกรุ่นตลอดเวลา แม้แต่นายกผู้เป๋นตั๋วแทนบริหารงานประเทศ ก็ยังถูกปองร้ายปองผลาญ ดังตี้ต้านตังหลายเข้าใจ๋ ถ้าเอาธรรมะนี่มาใจ๊เสียแล้ว คนเฮาจะบ่เดือดร้อนอะหยัง ได้นำไปเสนอแล้วสี่ข้อแล้ว ข้อนึ่ง หื้อมีใจ๋อ่อนน้อม สอง หื้อมีความเสงี่ยมเจียมต๋น สาม บ่ถือตั๋ว สี่ บ่หยิ่งยโส ห้า ทำต๋นเหมือนผ้าเช็ดเท้า หก ทำต๋นเหมือนกับโคเขาขาด เจ็ด ทำต๋นดุจงูพิษตี้ถูกถอนเขี้ยวแล้ว แปด อ่อนโยน เก้า นุ่มนวล 10 กล่าวถ้อยกำสบายหู 11 บ่ดื้อกระด้าง ตี้นำเสนอไปแล้วสี่ข้อแล้ว วันนี้จะนำข้อตี้ห้า ในหนังสือตี้ตุ๊ลุงไปอ่านเข้าใส่ เปิ้นบอกว่าหื้อทำต๋นเช่นผ้าเช็ดเท้า หมายความว่าอย่างใด หื้อทำใจ๋เฮาเนี่ย ตั๋วเฮาเนี่ย เหมือนผ้าเช็ดเท้า ก่อนจะขึ้นเฮือน ล้างตี๋นล้างเท้าสะอาดสะอ้านแล้ว แล้วก็เอาผ้ามาเช็ดเท้า หมายความว่า หื้อทำความสะอาดเหมือนกับผ้า จ้วยเหลือคน บ่หื้อคนอื่นสกปรก เปื้อจะขึ้นบ้านขึ้นจอง บ้านจองเปิ้นใสสะอาด แล้วเฮาเอาตี๋นของเฮาขึ้นไปย่ำบนเฮือนเปิ้น มันสกปรกโสมม หื้อเฮาเนี่ยเป๋นผ้าเช็ดเหียก่อน หมายความว่าทำใจ๋หื้อสะอาด หื้อเปิ้นได้สะอาดสะอ้าน บ่หื้อรกรุงรัง บ่ทำความเดือดร้อนหื้อใผ บ่สกปรกโสมม อันนี้ถ้าบ่เข้าใจ๋จะยากหน้อย คือทำตั๋วของเฮาเนี้ย บ่หื้อรกรุงรัง บ่หื้อเปิ้นเดือดร้อน บ่หื้อเปิ้นสกปรก เป๋นผู้หื้อความกระจ่างแจ้งหื้อเปิ้น โดยหื้อเปิ้นบ่ฮู้สึกตั๋ว อย่าไปทำความขุ่นมัวหื้อใผ ทำจิตใจ๋หื้อสะอาด หื้อคนอื่นได้สะอาด เฮาเป๋นคนเช็ดคนถูหื้อเปิ้น เป๋นผัวก็ทำหื้อเมียจิตใจ๋สะอาด บ่หื้อจิตใจ๋สกปรก เป๋นเมียก็ทำหื้อผัวมีจิตใจ๋สะอาด บ่จิตใจ๋สกปรก บัวบ่จ๊ำ น้ำบ่ขุ่น ถ้ายังบ่เข้าใจ๋เตื้อ เหมือนกับเฮาเลี้ยงลูกเลี้ยงเต้า อย่าไปหื้อลูกของเฮาเนี่ยกระด้างกระเดื่อง หื้อเปิ้นได้โขดได้เกลียด เจ็บช้ำน้ำใจ๋ ลูกเปิ้นมั่งมีสีสุข ลูกเปิ้นเป๋นผู้ดี มาข่มเหงเต็งแป๊ลูกของเฮา เฮาบ่ต้องป๊องเอาลูกเฮา สอนลูกเฮาเหียว่า หื้อเสงี่ยมเจียมตั๋วเน่อลูกเน่อ เฮาเป๋นคนตุ๊กข์คนยาก อย่าไปเล่นกับคนลูกเปิ้นร่ำรวยมั่งมีสีสุข เป๋นลูกเจ้าลูกนาย ต๋ามกำโบราณว่า อย่าไปลื่น ลื่นต้นไม้ก็อย่าไปลื่น ไปนับได้นับขึ้น ลื่นไข้หุมต๋าย ลื่นเจ็บลื่นป่วย ฝนตกฟ้าฮ้อง อย่าไปหื้อฝนตกเข้าใส่หัว มันจั้งเป๋นไข้เป๋นป่วย หื้อสอนลูกว่าจะอี้ ลื่นไข้หุมต๋าย ลื่นเจ้าลื่นนาย บ่ต๋ายก็เฆี่ยน สองอย่างเนี้ย เปิ้นเฮาบ่ผิดสักน้อย เปิ้นเป๋นคนผิด เปิ้นใส่โต้ษเฮา เฮาก็ยอมเหีย เพราะเหตุว่าเฮาเหมือนกับผ้าเช็ดตี๋น หื้อเปิ้นได้สบายใจ๋เหีย เฮายอมตุ๊กข์เหียก่อน เพราะเฮาอำนาจน้อย วาสนาน้อย เป๋นคนตุ๊กข์คนยาก อันนี้เป๋นธรรมในตางพระพุทธศาสนา พระพุทธเจ้าได้สอนคนอย่างอี้ ป้อออกแม่ออกจึงจะหันว่า เปิ้นยิงเอาระเบิดขว้างพระพุทธรูป พระตี้เฮาเคารพสักการะปู๋จาตี้ในประเทศของเปิ้น ชาวพุทธทั่วโลกบ่กระตือรือร้นหยังสักอย่าง ป่อยเปิ้นเยียะของเปิ้นไป ทำของเปิ้นไป ทั้งๆ ตี้เขาระเบิด เป๋นตี้เฮาเคารพสักการะปู๋จา เฮาหื้อมันผ่านไปเหีย บ่หื้อมีเรื่องมีราวหยัง หื้อเปิ้นทำของเปิ้นอย่างสบายใจ๋ของเปิ้นว่าอั้นเต๊อะ แล้วเฮาก็บ่มีเรื่องหยังเกิดขึ้น บางศาสดา เปิ้นเอาศาสดาของเปิ้นไปร้องเรียน บางศาสนาว่าได้โขดเคียด เผาสถานตี้ต่างๆ แก้แค้น ว่าไปลบหลู่ศาสดาของเปิ้นเป๋นต้น แต่พระพุทธศาสนาของเฮานี้ พระพุทธเจ้าสอนหื้อเฮาเป๋นคนเจียะ เปิ้นทำของเปิ้นแบบสบาย ทำในประเทศของเปิ้นปู๊น ถึงแม้จะเป๋นพระพุทธรูปของเฮาก็ต๋าม เปิ้นทำของประเทศของเปิ้น เปิ้นบ่ได้ทำประเทศของเฮา หรือว่าสิ่งเหล่านั้นเป๋นของของเปิ้น เป๋นสิทธิของเปิ้น เปิ้นจะได้ทำของเปิ้น อันนี้เฮาก็เป๋นคนตี้เหมือนกับเก๋ณฑ์ หื้อเปิ้นก่ายได้ไปอย่างสบายสบาย อันนี้เป๋นธรรมก๋านเสงี่ยมเจียมต๋นเน่อ ป้อออกแม่ออก ปอฮ้ายปอดีก็หื้อผ่านไปเหีย อย่าไปหื้อมันมีเรื่อง ถ้ามีเรื่องก็อย่างตี้เฮาฮู้กั๋น นายกไปตี้ไหนไปก่อม็อบหื้อเปิ้น แล้วคนเฮาบ่ได้ฮับธรรมกำสอน ก็บ่ปอใจ๋ ตี้หมู่ก่อม็อบนั้นจะมาทำบ่ดีบ่ดักหื้อนายกก็ปากั๋นบุบกั๋นตี๋ ถ้าเป๋นอย่างเฮาตี้เฮาฟังนั้น เฮาจะบ่เยียะหยังสักอย่าง ป่อยเขาเฮ่เฮ่เฮ่คนเดียวเหีย กำเดียวมันก็แล้วละ บางคนบ่ได้ทำตั๋วอย่างเงี้ย ก็เลยเกิดเรื่องเกิดราวขึ้น แล้วกำเดียวฝ่ายตรงกั๋นข้าม ตั้งข้อหาแล้วว่าฝ่ายรัฐบาลไปเอาคนมาทำลายหมู่ก่อม็อบ เนี่ยมันมีปัญหาเกิดขึ้น ถ้าเขากิ๋นเหล้าเฮ่เฮ่เฮ่ เฮาก็ป่อยหื้อเขาเหีย บ่ใจ้เรื่องของเฮา บ่ถ้าไปเดือดไปดัง กำเดียวเขาก็ย้างแล้ว ถ้าเขามาบุกรุกเถิงตั๋วเฮา อันนั้นไปแถมอย่าง เปื้อศักดิ์ศรีของมนุษย์ อันนี้ขอฝากไว้เน่อ หื้อทำตั๋วอ่อนน้อมอ่อนโยนไว้เหียก่อน ฝากไว้เต๊อะ มันตึงบ่เสียบ่หาย ตี้เขาว่าไปเยียะมันเยียะหยัง เปิ้นไปทำงานของเปิ้น แล้วไปก่อม็อบ ไปไล่รัฐบาล เฮ้ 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 อันเนี้ยคืออยากได้เรื่อง ก็เลยเกิดเรื่องขึ้นมา ต๋าปูดต๋าบวมไปเหีย เนี่ย ใค่ได้เรื่อง ไปก่อเรื่องมันก็เลยได้เรื่อง ถ้าอยู่ปอใผปอมันเหียแล้วมันก็บ่มีปัญหา อันนี้เป๋นข้อตี้ห้า ตี้ตุ๊ลุงนำมาเสนอ ข้อตี้หก ในนี้เปิ้นบอกว่าทำตนเหมือนกับโคเขาขาด หื้อทำตั๋วของเฮาเนี่ยเหมือนบ่มีปิ๊ดบ่มีไมหยัง เปิ้นด่าเฮา เฮาก็ดักไว้เหีย ต๋ามเรื่องต๋ามราวของเขา เหมือนกับว่าเฮาเนี่ยบ่มีปิ๊ดบ่มีไม เสงี่ยมเจียมตน ถ้ามันด่าเข้าด่าเข้า มันก้าย มันก็จะย้างคนเดียวมัน หรือว่าผัวผิดเมีย เมียผิดผัว หันหน้าก็ด่า ป่อยมันจ่มอยู่หั้นคนเดียว เฮาล่อมแล่มก้อมแก้มหนีเหีย กำเดียวมันเซาะหาเฮาบ่ปะ มันก็ย้างแล้ว มันอายตั๋วเก่ามัน มันบ่ฮู้ว่าจะไปจ่มหื้อใผ ผัวจ่มหื้อเมีย เมียจ่มหื้อผัว แม่เมียจ่มหื้อลูกจาย แม่ผัวจ่มหื้อลูกญิง ป่อยมันจ่มหั้นคนเดียว เฮาหนีเหีย ทำเหมือนกับงัวบ่มีเขาเนี่ย บ่ถ้าไปต่อล้อต่อเถียงกับมัน เถียงอู้ไปอู้ไป มันบ่หันเฮาอยู่หั้น มันก็อายตั๋วเก่ามัน จ่มหื้อฟ้าจ่มหื้อดินฟัง มันตึงมี มีแต่เจ้นใดเจ้นเบามาแล้ว ล่อมแล่มก้อมแก้มหลบไปเหียตี้อื่น มันบ่หันเฮา มันอายหื้อตั๋วเก่า ถ้าใผทำเจื้ออี้ได้เนี่ย เรียกว่าเป๋นคนเสงี่ยมเจียมต๋น หลบหลีกไปหั้นน้อยนี่น้อย ถ้าเฮาบ่ใค่หื้อรถจนกั๋น รถคันนึ่งไปวิ่งตังสายดอยสะเก็ดสันก๋ำแปง รถแถมคันนึ่งไปวิ่งตังหางดงสันป่าตอง รับรองว่ารถสองคันนี้ตึงบ่จนกั๋น ถ้าว่าวิ่งตังแม่ริมแม่แตงสายเดียวกั๋น สักวันนึ่งมันต้องจนกั๋นแน่ๆ พยายามหลบหลีกเหีย ใผจะจนของเฮาหื้อหลบเหีย เหมือนกับงัวตี้บ่มีเขา เปิ้นว่าโคเขาขาด กระบือนี่ควาย โคนี่เหมือนกับงัว เหมือนกับเฮาบ่มีเขา บ่ต่อสู้ใผ ปะทะคารมกับใผ ฮู้ตึกหันตึก เวลาตี้เขาจ่มเขาเดือดนั้น บ่ถ้าไปแก้ตั๋ว แก้จาใดมันตึงบ่ฟัง ลูกศิษย์ลูกหาของตุ๊เจ้า ตุ๊เจ้าอธิบาย ตุ๊เจ้าสั่งสอน ป่อยเปิ้นระบายความตุ๊กข์ของเปิ้นมาเต๊อะ เฮาก็ก้มหน้าก้มต๋าเหีย บางเตื้อเรื่องบ่ใจ้หามี คนอื่นไปใส่ร้ายป้ายสีแถมต่างหาก แล้วก็มาลงตี้เฮา หื้อก้มหน้าก้มต๋าเหีย บ่ต่อสู้ ทำตั๋วเหมือนงัวบ่มีเขา ต่อสู้ไปมันก็บ่มีความหมาย บางทีเฮาแก้ตั๋วว่ามันบ่ใจ้อย่างอั้น ก็ตั้งข้อหาว่าเฮาเถียง เยียะจาใดก็ตึงบ่ได้ เพราะเถียงกา กำเดียวเอาโอ้โอนขึ้นใหญ่โตละ ขาดปี้ขาดน้อง มันด่าหยังมาก็ป่อยมันด่า เฮาบ่ถ้าเอาใส่หู เนี่ย ธรรมชาติเกิดขึ้นมา คนเฮานี้มีใบหู มีใบหู เพราะว่าใบเนี่ยจะเกิ้งเสียง แล้วเอาเข้าฮูหูเฮา แล้วเฮาเกิดมาตุ๊กข์ใจ๋ในจิตใจ๋เพ่ ถ้าหากเฮาว่าบ่เก็บ ป่อยมันละไว้หั้น ป่อยมันจ้างมันเต๊อะ มันตึงเป๋นไปอย่างอี้ ด่าเมื่อใดว่าเมื่อใด เฮาก็บ่ต้องเถียง เมินเข้าเมินเข้า มันจะย้างเหียคนเดียวมัน เหมือนเจ้าเตมิยะ หันป้อหันแม่เยียะหยังบ่ดีบ่ดัก ฆ่าสัตว์ตัดจีวิต เข่นฆ่า คนใดเปิงใจ๋เอามาเป๋นเมียก็เป๋นเมีย จาวบ้านจาวจองก็เดือดร้อน ตั๋วเองเป๋นลูกของป้อ จะว่าหยังก็บ่ว่า ก็เลยตัดสินใจ๋บ่ปากกำแล้ว หันก็หันอันนะ เอาข้าวหื้อกิ๋นก็กิ๋นเหีย ลำบ่ลำบ่ว่าหยังสักอย่าง ทำเหมือนงัวเขาขาด เขาขาด เมินเข้าเมินเข้า ป้อหันความดีของลูก จะเอาไปฆ่าก็ยอม จะเอาไปเยียะหยังก็ยอม บ่ตกปัดเสี้ยง ตี้สุดหันความดีของลูก ก็เคารพนับถือลูกตั๋วเก่า อันนี้หมายความว่า มีหมาก็ดี แมวก็ดี มันต๋ายในบ้านเปิ้น แมวเปิ้นต๋ายในบ้านเปิ้น แล้วบ่ฮับผิด บ่ฮับชอบ เอามาจ้งใส่บ้านเฮา ถ้าเฮาบ่ฮู้เรื่อง เฮาก็จะเอาจ้งใส่บ้านมัน มันก็บ่ปอใจ๋ เอามาจ้งใส่บ้านเฮาแถม จ้งไปจ้งมา จ๋นแมวตั๋วนั้นเน่าเหม็นเละเฟะ จะทำศึกสงครามกั๋นขึ้น ถ้าเฮาทำเป๋น ถ้าเฮาทำจ้าง มันเอามาจ้งบ้านเฮา เฮาจะขุดหลุมใก้ๆ กับต้นไม้ เอาแมวต๋ายหมาต๋ายตั๋วนั้นฝังกับต้นไม้ ต้นไม้ก็จะได้ฮับปุ๋ยจากซากศพของหมาของแมว ฝังเหีย กำตี้เขาแจ้งเขาด่าเขาว่ามา เฮาบ่ต้องไปตอบ เปิดเสื้อหื้อเปิ้นหันหลัง เปิ้นดูแควนหัว ปี้กั๋นน้องกั๋น กระทบกระเทือนกั๋นมอกน้อยมอกปอฮ้ายปอดี ก็อดเอาไว้เหีย เมินเข้าเมินเข้า มันเยียะหยังบ่ได้ เฮาบ่ตอบบ่ส้ายมัน มันตึงจะย้างคนเดียวมัน ถ้าเฮาไปด่าไปแจ้งไปตอบไปส้ายมัน ปี้น้องเปื้อนบ้านใก้เฮือนเคียง เปิ้นจะดูแควนหัว ว่าปี้น้องหมู่นี้ป้อแม่บ่สอนบ่สั่ง ปู่ป้าน้าอาบ่สอนบ่สั่ง เถียงกั๋นติ๊กๆ เถียงกั๋นตึงวัน มันพาลมันก็พาลอยู่หั้นแล้ว เฮาอย่าไปเป๋นพาลตวยมัน ทำตั๋วหื้อเป๋นงัวเขาปุดเขาขาดเหีย มันดูแควนเฮา ก็ป่อยมันดูแควนไปเต๊อะ มันว่าจาใด ก็ป่อยมันว่าคนเดียวมัน เมินไปเมินไปมันขี้คร้านว่ามันก็จะย้าง จะไปก่อศึก ก่อสงครามขึ้น ระหว่างญาติกับปี้กับน้อง กับบ้านกับจอง บ้านเหนือบ้านใต้ผิดหัวกั๋น บ่ถูกบ่โล่งกั๋น กระทบกระเทือนเถิงป้อเถิงแม่ เถิงวงศาคณาญาติ หมู่นี้เป๋นต้น คนตี้บ่ได้ฮับธรรม คนนั้นจะเดือดร้อนคนเดียวมัน คนตี้ฮับธรรม ทำตั๋วเป๋นผ้าเช็ดตี๋น ทำตั๋วเป๋นงัวเขาขาด คือมันบุกขึ้นมาเฮาก็ย้าง บ่ต้องไปกั๋วเสียเปรียบ บ่ต้องไปกั๋วเสียยศเสียศักดิ์ เฮาเสงี่ยมเจียมต๋นไว้ เหมือนกับมีด กับด้ามมีด ถ้าด้ามมีดยอมฮับมันเหีย มันก็หมดเรื่องไป ถ้าด้ามมีดบ่ยอมฮับมีด ฟันอะหยังมันตึงหล่อนคนเดียวมัน ฟันบ่ได้เต๋มตี้ ถ้ายอมฮับมีด ยอมฮับมีดตี้เอามาใส่ มันจะฟันอะหยังไปเลย บุบุ่นไปเลย ในศาสนาของเฮานี่ ถ้าอันใดบ่มีเหตุบ่มีผล อย่าไปต่อล้อต่อเถียงเขา อันใดถ้ามีเหตุมีผล เฮาก็อย่าได้กึ๊ดใจ๋ว่าจะได้แก้ตั๋วทำไม บางคนบ่เข้าใจ๋ เปิ้นสั่งเปิ้นสอน ก็ว่าหื้อเปิ้น ว่าหื้อมัน จ๋นปอบ่มีดีหยังสักอย่าง แทนตี้จะแก้ตั๋ว ซ้ำเยียะประชดเปิ้นแถม ทำสะปะสะพื้น มันเป๋นก๋านฆ่าตั๋วเก่า ทำลายตั๋วเก่า ประชดก็ประชดไปเต๊อะ เปิ้นบ่เดือดร้อน เฮาจะเดือดร้อนคนเดียว เพราะเหตุว่าเฮาบ่เสงี่ยมเจียมต๋น บ่ฮู้สึกตั๋วเก่าสักหน้อย อันนี้ฝากฝังไว้กับเจ้าปี้นายน้องตังหลาย เป๋นข้อตี้ 5 กับข้อตี้ 6 ยังมีแถมหลายข้ออยู่ ถ้าจะอธิบายไปหมด เวลามันล่วงเลยไปแล้ว ฝากฝังไว้กับปี้น้องตังหลายตวย ยกมือขึ้นเน่อ จะปั๋นปอนแล้ว ขอหื้อได้อยู่ดีมีสุข อายุมั่นขวัญยืน สัพพะโรคาวินิมุตโต สัพพะสันตาปวัตติโต สัพพะเวระมติกันโต นิพพุตโต จะ ตุวัง ภวะ สัพพีติโย วิวัชชันตุ สัพพะโรโค วินัสสะตุ มา เต ภวัตวันตะราโย สุขี ทีฆายุโก ภวะ อภิวาทะนะสีลิสสะ นิจจัง วุฑฒาปะจายิโน จัตตาโร ธัมมา วัฑฒันติ อายุ วัณโณ สุขัง พลัง
เวียงฝางเมืองบุญ อุ่นไอถึงชัยปราการ น้ำกกแม่อายไหลผ่าน สองฝั่งสายธารอุดมสมบูรณ์ เมืองไม้งาม อารามเอื้องหลวงดอกคูณ ชูช่อรอแสงอรุณ เหมือนบุญหนุนนำให้มา แม่อายยามนี้
ธงชาติและเพลงชาติไทย เป็นสัญลักษณ์ของความเป็นไทย